สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางของรัฐบาลไทยนะคะ งวดประจำวันที่ยี่ดึงนะคะ รัฐบาลไทยนี่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะมาดูคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ ทุกคนเอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางที่ทางช่องนำเสนอเด้อแอดฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแนวทางหลักสิบนะคะ หลักสิบรัฐบาลไทยเนาะสูตรบนนะคะ ทุกคนภาพชัดเจนบ่คะเออตาแอดไล่วะนี่นะคะ หลักสิบบนนะคะแปดเก้าสามสี่นะคะ งวดนี้เราก็ใช้งานตั้งแต่งวดก่อนไปแล้วนะคะ งวดก่อนที่แอดเปิดตัวเนาะแล้วก็เอามาจับกับหลักหน่วยนะคะอ่าโอเค เริ่มได้ค่ะ เริ่มไปได้นะคะ ทุกคนอ่ะลองดูเด้อจ้ะนี่งวดนี้ก็เข้าไปที่แปดที่สามที่สี่นะคะ ใช้งานจริงมาหนึ่งงวดนะคะ งวดนี้งวดที่สองค่ะ ยังอยู่ที่แปดเก้าสามสี่นะคะ ตรงไหนติดตรงติดดับอะไรก็ว่ากันไปเด้อค่ะ ทุกคนนะคะ แล้วก็สูตรนะคะ มีสองคลิปนี้นะคะ มีสองแนวทางนะคะ ก็คือแนวทางตัวตัวตารางนะคะเขาเรียกว่าตารางเด่นนะคะ เด่นเต็มสูตรนะคะ เด่นเต็มสูตร เด่นสูตรเต็มนะคะ ของแอดเนาะแบบว่าไม่ได้ตัดนะคะ เด่นสูตรเต็มนะคะ มันมันหลายสูตรอะทุกคนจักสิเอิ่นตั้งสูตรว่าหยังเนาะเด่นสูตรเต็มนี่แหละแอดตั้งชื่อว่าเด่นสูตรเต็มค่ะ ทุกคนจักเป็นเด่นตัวใดล่ะค่ะ มีที่ว่ามีสูตรหนึ่งสูตรสองนั่นนะคะ ทุกคนนะคะอ่ะแคปเอาก่อนนะคะแปดเก้าสามสี่นะคะแปดเก้าสามสี่ก็ก็อันนี้แอดก็จับคู่ให้แล้วเนาะจับคู่ให้แล้วนะคะ รัฐบาลไทยบนนะคะ ก็ขอให้บนเป็นบนนะคะ ก็ขอให้มานะคะ ขอให้มามันจะได้ปังๆจึ้งๆกันนะคะ เอามาดูกันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวด้วยจ้ะนี่เนาะอันบนแอดก็ให้ดูไปแล้วนะคะ แต่แอดฟันไม่ได้ค่ะทุกคนเพราะว่ากำลังจะนั่งเก่งใหม่อยู่นะคะ เพราะว่าสามตัวบนเลขเป็นแปลกๆนะคะ ทุกคนนะคะ นี่นะคะแอดก็เอาหลักสิบนะคะ หลักสิบกับหลักหน่วย หลักหน่วยก็เดินดีนะคะ ทุกคนหลักหน่วยก็เดินดีเนาะนี่นะคะแปดเก้าสามสี่นะคะแปดติดดับสิบบนนะคะ ก็เหลือเก้าสามสี่นะคะ ทุกคนตอนนี้ก็เหลือเก้าสามสี่เนาะแอดก็เอาดึงออกมาแล้วนะคะ ชุดตัดนี่ยังไงก็ต้องเป็นตัวนี้แน่นอน แต่ถ้าเอาชุดตัดนะคะหรือแอดเอาน้อยไปวะค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอ๊ะเก้าคู่อะค่ะ เออ งั้นเราก็ต้องเพิ่มมาอีกสามคู่นะคะ มาดูกันนะคะ ทุกคนนะคะ นี่เนาะ ว่าตัวไหนมันจะเข้าแต้มนะคะ เอาปั้นไปเมิดนี่แหละค่ะ ดับไม่สนใจแล้วนะคะ ทุกคน <laughs> เคล็ดเล่าพัฒนาละค่ะ มันก็มีแค่เก้าตัวเองนะคะ มันก็เหลือแค่เก้าตัวเองด้วยนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เห็นบอถ้าถ้าว่ามันจะมาสามหกตัวชนจริงๆนะคะ ทุกคนนะคะ นี่เนาะ แปด เก้า สาม สี่ นะคะ นี่คือสิบบนที่เราใช้นะคะ หน่วยบนนะคะ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หก สอง นะคะ เราดึงออกจาก เอ่อ ดึงออกจากหน่วยบนนะคะ ทุกคนนะคะ อ่า ตัดไปตัดมาตัดนู่นตัดนี่ตัดนั่นนะคะ เหลือ เก้า หก สาม ห้า สาม หนึ่ง สาม เจ็ด แล้วก็ สาม หก สี่ หก นะคะ กลายเป็นวนอยู่แถวแถวนี้นะคะ แอดก็เลยว่า เออเอาไมค์กันหน้าวะ สงสัยต้องดึงไมค์ค่ะ เพราะว่าเลขสามตัวบนเลขมันเป็นแปลกๆนะคะ จับแล้วนะคะ จับแล้วแต่ว่าเลขมันเป็นแปลกๆค่ะทุกคนนะคะ อันนี้ให้ดูนะคะ ให้ดูว่าสิบบนนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนก็เลยให้ดูบนด้วย เดี๋ยวแอดจะอัดคลิปให้ดูใหม่นะคะ ทุกคน เดี๋ยวทำสามตัวบนก่อนนะคะ เลขมันแปลกค่ะ มันจักสิว่าแนวเด่นไปตัวบ่ได้ มันออกเลขไม่สวยไม่ถือใจแอดมินค่ะ <laughs> ตัวครบแต้มมันไม่ถือใจแอดมินนะคะ แอดมินก็เลยยังไม่ลงนะคะ มันไปไม่ได้นะคะ ทุกคน เสียดายค่ะ เอานี่นะคะ มาดูสูตรนี้กันนะคะ สูตรที่ เอฟ ซี ลอยคอนะคะ ทุกคนนี่เนาะ สูตรที่ เอฟ ซี ลอยคอนะคะ สูตรหนึ่งสูตรสองนะคะ เอาของงวดเก่านะคะ งวดเก่านี่ สูตรที่หนึ่งนะคะ เข้าสี่หกสี่หกเลยนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ มาดูนะคะ ตัวนี้นะคะ สูตรที่สองนะคะ ตัวนี้สูตรที่สองเนาะ สูตรที่สองนี่ห้าแปดห้าแปดนะคะ มันจะเป็นบนเป็นล่างไหมนะคะ แอดก็ยังไม่กล้า confirm นะคะ ให้ดูกันไปก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ เพราะอันนี้มันจับได้ห้าแปดมันดันเข้าล่างเนาะ นี่เข้าล่างห้าแปดนะคะ เฮ็ดทึบๆไว้ก่อนเข้าล่างห้าแปดค่ะทุกคนนะคะ ตัวนี้นะคะ เข้าบนหกสี่หกนะคะ ก็นี่เลยนะคะนี่หกหกสี่สี่นะคะ เออ เออว่ะเราก็ดึงออกมานะคะ เราดึงออกมาก็จะได้หกหกสี่สี่นะคะหวยก็ออกหกสี่หกนะคะ อันนี้ก็ห้าแปดห้าแปดนะคะหวยก็ออกห้าแปดนะคะ เออ เฮ้ย อ่ะแล้วถ้าเป็นตัวนี้ล่ะคะ เราดึงออกมาได้ไหมนะคะ เอาแอดสิลองดึงออกมาเบิ่งก็ดูอ่าล็อกนี้นะคะ ทุกคนล็อกนี้ก็จะเป็นเก้าหกเก้าสามศูนย์หกห้าห้านะคะสามหกสามนะคะศูนย์สอง ศูนย์สามนะคะ เอาอันนี้สูตรที่หนึ่งมันจะมาบนไหมนะคะ ทุกคนละเจ็ดศูนย์แอดอยู่ใส่บาท นี่นะคะ สูตรที่หนึ่งมันให้ตัวนี้ตัวชนเยอะก็จะเป็น เราดึงตัวชนออกมาบอกค่ะหรือยังไง เอาให้ เอฟ ซี เอาไปเฮ็ดกันเอาเด้อไปเบิ่งกันเอาค่ะ ดึงไปดึงมามันก็เสมอกันเด้ค่ะ ทุกคนบางทีนะคะ แต่อันนี้ก็สามเยอะเนาะสามกับศูนย์นี่เสมอกันนะคะสามศูนย์ห้าหกอันนี้มีล็อกนี้มีเด่นอยู่สามศูนย์ห้าหกนะคะนี่ มีสามหนึ่งสองสามศูนย์ห้าหกหรือเราต้องวงกลมไว้คะทุกคน หรือว่าเราวงกลมแค่ตอนมันออกเนาะเอาว่ากันไปค่ะทุกคน เออเราก็เอาปากกามาติ๊กตัวที่มันชนสิเนาะสูตรสองนะคะห้าสองเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะสองเก้าหกแปดหกแปดค่ะ เอามันสิเป็นแนวใดแบบนี้ นี่นะคะ สูตรสองมันดันลงล่างนะคะ ทุกคนมันจะเข้าสักสูตรไหมนะคะแอดก็จับตามสูตรให้เอาหนึ่งคือมีหาตัวหนึ่งคือมีหกตัวเอาจัดเต็มดิเอาลองดูนะคะ ทุกคนก็แบบนี้แหละค่ะ เอฟ ซี มองออกบ่อุ้ยขออภัยด้วยค่ะเสียงกบเสียงเขียดเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวแอดลองลองติ๊กตัวมันชนดีไหมคะทุกคนลองลองขีดขีดตัวมันชนเนาะแอดขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ เออ ปกติก็งมอยู่คนเดียวนะคะ อันนี้เอามาให้ เอฟ ซี งมด้วยเนาะอ่าตัวที่มันชนนะคะ ตัวที่มันชนก็จะมีห้าบอกตัวนี้ก็จะมีสามนะคะ มีสามสามมีสามตัว มีสามมีห้านะคะ มีสามมีห้ามีหกมีศูนย์โอ้ยมันส้นเหมือนถูกตัวค่ะทุกคน โอ้ยแอดว่าไม่ต้องทำหรอกค่ะ ทุกคนยิ่งทำยิ่งเละนะคะ <laughs> รอมันออกนู่นละค่ะ เดี๋ยวทำเป็นแบบอย่างนี้เอานะคะ ทุกคน เออแหงเห็ดมันแหงสีเละค่ะ เอานี่นะคะ ทุกคนมันเป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนลองจับกันดูเด้อมันจะมาสู่ไหนดูเป็นแนวทางกันไปก่อนก็ได้นะคะแอดก็แอดก็ยังอึนมึนงงอยู่นะคะหวยยังไม่ออกยังไม่รู้หรอกค่ะ แต่ถ้าหวยออกแล้วมันรู้ทันทีนะคะ ปกติแอดจะเอาแค่ตัวเด่นตัวที่มันตัวที่มันเด่นตัวที่มันซ้ำอะค่ะ ตัวที่มันชนกันเอาออกมาให้นะคะ คัดออกมาให้ไม่ได้ให้ดูสูตรเต็มนะคะ ทุกคน อันนี้ให้ เอฟ ซี ดูสูตรเต็มเลยนะคะ เอามาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นล็อกบนล็อกล่างได้ไหมนะคะ หรือว่ามันจะเป็นเด่นสูตรหนึ่งสูตรสองนี่นะคะ จะเป็นสูตรไหนมานะคะเอาลองเอาจับกันเอานะคะ ทุกคนลองเอาจับกันเบิ่งมันสิเป็นแนวใดเนาะค่ะ อันนี้เป็นสูตรเต็มเลยนะคะ ส่วนมากเราก็จะเอาตัวชนนะคะ ให้ เอฟ ซี ดูนะคะ ว่าเด่นตัวนั้นตัวนี้นะคะ เอานี่ลองเบิ่งค่ะแอดก็ลองติ๊กดูแล้วนะคะ มันก็ เออ มันกระเด็นถูกตัวเลย หวยยังไม่ออกนี่ไม่รู้ว่าเป็นตัวไหนนะคะลองเบิ่งเพื่อเพื่อ เอฟ ซี จับเป็นค่ะ เพื่อ เอฟ ซี เบิ่งเป็นแอดเบิ่งเลยแอดก็นั่งเบิ่งซื่อๆนี่แหล้ว โอ้ยแอดตาลายเด้ค่ะ มันเลขตัวใดแล้วค่ะเอาอันนี้ถ้าอันนี้มาล่างมันก็จะเป็นหกแปดเก้าแปดบ่ค่ะ และหนึ่งสองห้ามีส่วนรวมมาแต่ใส่บัดนี้ เอาลองเบิ่งค่ะ ลองจับกันเบิ่งเด้อจ้ะลองเอาไปพินิจพิจารณากันเบิ่งค่ะ งมไปด้วยกันนี่แหละค่ะ ทุกคนนี่หลายยามสิเฮ็ดหวยค่ะ มันก็ปวดหัวแนวนี้จ้ะลองเบิ่งเด้อจ้ะเดี๋ยวอันนี้ทำอันนี้ให้นะคะ เข้าบนนะคะ จะได้แบบเห็นชัดเจนนะคะ จะได้เห็นชัดเจนตัวนั้นตัวนี้เนาะ ตายบัวบานมึกซึมเดี๋ยวได้บาน ว่าแล้ว ลืมใช้กระดาษรองนะคะทุกคน เอามันสิเด เห็นว่าแตกต่างเนาะ อันนี้ของงวดเก่านะคะ จะได้เห็นความแตกต่างนะคะ อันนี้ของงวดเก่า อันนี้ของงวดใหม่ค่ะทุกคน งวดเก่างวดใหม่มันสิได้เห็นความแตกต่างจ้ะทุกคน สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดี สวัสดีค่ะ